สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับที่อยู่ในห้องส่งและก็ที่อยู่ออนไลน์นะครับผมชื่อยอนครับกระโดดชนะหนึ่งกันอมรครับ
ชื่อมาลีค่ะ น้องคุณตอบให้หน่อย
มาลีนะครับพ่อยอนแม่มาลีนะครับ ผู้ใหญ่ยอนแม่มาลีนะต่อไปย่าคงสมัยนี้คงจะเป็นกำนันแล้วครับ <laughs> ก็วันนี้จะมาเป็นคำพยานนะถวายเกียรติพระเจ้านะครับหลังหลังแต่งงานแล้วก็ก่อนแต่งงานนะครับก่อนแต่งงานนี้รู้สึกจะรบกวนจากมารซาตานเยอะมากเลยครับ <laughs> ก็ เล่าเล่าเรื่องความความความฝันนะครับคือ มารมารซาตานนี่โอ้โหผมฝันว่าฝันร้ายมากขอโทษนะครับขอโทษพี่น้องด้วยคือมันจับอวัยวะผมดึงไปเป็นสิบเมตรอ่ะ โอ้โหโอ้โหมันทรมานมากพี่น้อง โอ้โหมันอะไรประมาณนั้นมันจะฆ่าผมไงผมก็เลยอธิษฐานพระเยซูช่วยผมด้วยผมสวมยุทธภัณฑ์เลย ชอกชั้นหลังฉวนเลยตอนนั้นน่ะ ผมชนะชนะมารซาตานได้ตอนนั้นน่ะทำไมซาตานครับ อันนี้เรื่องที่สองครับก่อนที่จะแต่งงานนี่ โดนหนักมากถึงก็เล็บเท้าหลุดครับโอ้โหมันทรมานมากเล็บเท้าหลุดหลุดจริงๆครับเอามันมันเจ็บปวดมากตอนนั้นนะครับก็ อันนี้อันนี้ก่อนแต่งงานนะฮะที่ผมโดนก็หลังแต่งงานนะครับหลังแต่งงานก็ชีวิตก็ดีขึ้นครับความความรักขึ้นจริงๆชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานนะก็มันไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันไม่เหมือนสำเร็จรูปเหมือนมะหมี่เนาะแต่เราก็เติมเต็มอะไรกันทุกวันนะฮะ แล้วก็เติมน้ำผึ้งกันทุกวันนะครับ ก็จริงๆก็ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่เจ้าประทานคู่พระพรที่ดีที่น่ารักมาให้นะครับก็ ก็แค่นี้ก็ มีอะไรคุณภรรยา
อ๋อ <laughs> ก็ส่วนส่วนมารีนะคะ ก็มีมารบกวนเหมือนกันก่อนแต่งงานก็มารีก็ ลื่นล้มในห้องน้ำนะคะ ก็ ก็เกือบหัวแตกนะคะ แต่ว่าเหมือนเหมือน มีป๊าป๊ารับอะค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ก็บอกกับพี่ยอนว่าพี่ยอนตูดจ้ำเบ้าเลยงานแต่งงานแล้วลูกเออมารีจะเดินสวยเปล่าไม่รู้ แต่ก็ พระเจ้าก็ให้หายทันเวลานะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็มีอีกเรื่องนึงนะคะที่พระเจ้าแบบที่มันมันมันทดสอบมารีนะคะ ก็คือแหวนแหวนแต่งงานของมารีเนี่ย มารีไปล้างหม้อแล้วก็ลืมไปว่าเราต้อง อืมต้องต้องแบบถอดแหวนอะไรเนี้ยแต่วันนั้นไม่ได้ถอดแหวนก็ตั้งใจว่ามันมันคงไม่หลุด แต่พอเรารู้สึกเราล้างหม้อเสร็จแล้วอะแหวนมันหลุด ก็ตกใจแบบอุ้ยแหวนหลุด ป๊าป๊าแหวนลูกหายอะไรเงี้ยแต่เชื่อเลยว่ามันอยู่ในในท่ออะไรเงี้ยมันคงไม่เจออะไรเงี้ยแต่มารีก็พยายามจะหามันให้เจอ เพราะมันเป็นแหวนวงวงที่เออ เราแต่งงานอะมันมีวงเดียวแล้ววงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมารีต้องต้องดิ้นรนกับมันเนี่ยมารีก็ไปหาอะไรอย่างเงี้ยมันแต่มันหาไม่เจอจริงๆเนี่ยก็เลยไปโทรโทรหาพี่ยอนพี่ยอนคะเออแหวนแหวนเราหายอะไรเงี้ยพี่ยอนก็พูดมาคำนึงหายหายเองก็ซื้อเองอะไรเงี้ยก็ของขึ้นนะคะ ตอนนั้นมารีของขึ้นนะคะอะไรเงี้ยเป็นสามีอะไรแทนที่ให้กำลังใจมารีเออหายเองก็ก็ซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะมารีกะว่าจะโทรไปว่าซะหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่เราต้องหาแหวนก่อนเราเราเชื่อว่าแหวนเราต้องหายอะไรเงี้ยแต่มารีก็นิ่งแล้วก็บอกยกมือ ป๊าป๊าแหวนลูกจะหายไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าต้องให้ลูกนะแหวนอันนี้เป็นแหวนที่พระองค์ประทานให้กับลูกนะลูกต้องหาเจอนะแต่เชื่อไหมว่ามารีอ่ะ มาทดสอบมารีอ่ะเดินทั่วตลาดเลยมันไม่เจอจริงๆมารีก็ตั้งใจว่าวันนี้มารีจะไม่ขายของแล้วเลิก ไม่มีจิตใจจะขายของแล้วมาเจอสามีพูดอย่างนี้อีกก็เลยแบบอยากจะปิดร้านแล้วค่ะก็ก็ทูลอีกป๊าป๊าต้องเจอแหวนอะไรเงี้ยแล้วมันขึ้นมาในใจนะคำหนึ่งว่าลองไปดูในกระเป๋าสิ แต่กระเป๋าใบนั้นอะมารีไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะคะไม่ได้มันเป็นกระเป๋ากระเป๋าแบบซื้อของอะค่ะไม่ได้แบบสนใจกับมันเนี่ยแต่ว่ามันขึ้นในใจไปดูสรุปแล้วมันมันเจอจริงๆค่ะมันอยู่ในกระเป๋าโอ้โหบอกเลยว่าสรรเสริญพระเจ้าตบมือให้ป๊าป๊าหน่อยนะคะ แล้วมามารีตกใจมากเลยบอกว่าหุ้ยป๊าป๊า มันอยู่ได้ไงอะมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า คือเรื่องของเราอะเราปิดปากที่จะไม่ว่าสามีเราไงเพราะเราเชื่อฟังแหวนวงนั้นก็เลยกลับมาคืนก็เลยหมายความว่าเราอะเชื่อแล้ววางใจว่าแหวนวงนั้นจะกลับคืนแล้วเราก็ไม่ไม่ยอมแพ้มารมันที่ที่เราจะไปด่าว่าสามีเราไม่เก็บอาการเงียบก็คือกับกับแหวนกลับคืนมาก็จะบอกว่าการที่เชื่อฟังนะมันมันดีสำหรับคู่ที่แต่งงานใหม่นะคะจริงๆมันยากอะค่ะแต่เราสองคนพยายามอธิษฐานอยู่เสมอคำห้าทุ่มตรวจวิยอนจะหนักหน่อยก็คือมีตีห้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราสองคนนี้คือเชื่อมากๆเลยนะคะแบบ ว่า ไฟพระวิญญาณอะมีจริงแล้วบอกกับเราทุกอย่างที่เราแบบว่าเราไม่เข้าใจกับมันแต่บางสิ่งบางอย่างอะเป็นคำตอบเป็นคำตอบเดียวคือถ้าเรา ถ้าเราคิดว่าเราเชื่อแล้วเราคิดว่าเราวางใจเราคิดว่าทุกสิ่งอะ มันยากสำหรับเราสองคนมันเป็นมันเป็นคู่ที่แบบวัยรุ่นนะคะมันก็ยากนิดนึงที่เราจะคุยกันภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะแต่เราก็สามารถรักกันมากขึ้นแล้วก็หวานด้วยจริงไหมคะเย้
ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะวันนั้นที่แหวนเขาหายก็โทรบอกผมผมกำลังซ่อมชักโครกอยู่ชั้นหกที่เนี่ยตึกโซโซ่ที่เนี่ยเนี่ยโอ้โห ผมแทบจะไม่ร้องเพลงนมัสการร้องเพลงอาภาพรเลยอารมณ์เสียเลยนะนะน่าจะเป็นชักโครกอาจจะมุดชักโครกให้ได้วันนั้นนะ ว่าเอ๊ะทำไมแหวนเนี่ยเราทำพิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราเป็นคนสวมแหวนให้ นิ้วนางข้างซ้ายให้นาง ทำไมยังหา ทำหายกันเหรอ ก็เลยก็เลยตั้งใจคุกเข่าอธิษฐานพระบิดาเจ้าอันนี้เป็นแหวนที่ศักดิ์สิทธิ์นะลูกทำพิธีต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้ามันหายไม่ได้ขอพระองค์ขอช่วยหาแหวนให้เจอเถอะ เนี่ยนะก็จริงๆก็เจอจริงๆครับก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆครับขอบคุณพระเจ้าก็ <laughs> ขอบคุณเจ้าก็เติมจิตหัวใจครับทุกคู่นะครับที่จะแต่งงานหลังแต่งงานมันมีอยู่แล้วนะครับมีปัญหานิดหน่อยที่วันนั้นมีนิดเดียวคือ หมอที่รัก วันนี้ต้องมีเรื่องอะไรจะพูดอะไรสักอย่างนะอันมีอะไรที่รักยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่าที่รักไม่ได้จับมือ โอ้โหแค่นี้เหรอ <laughs> ว่าไม่ไม่ได้จับมือเหรอว่า โอ้ขณะบอกต้องต้องกลับใจเรื่องโอเคครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าครับถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ
ขอบคุณค่ะถวายเกียรติพระ